นางเอกดังสุดจะทน ถูกซาแซงลุกล้ำเวลาส่วนตัวเตือนแล้วนะ อย่าให้เห็นอีก เกินจะอดทน จนต้องออกมาพูดอะไรบ้างแล้วสำหรับนางเอกสาวมุก วรนิษฐ์ที่ล่าสุด โดนกลุ่มซาแซงแฟนคลับที่มีพฤติกรรม ตามติดชีวิตส่วนตัวของศิลปินตลอด 24 ชั่วโมง และพยายามเข้าใกล้ศิลปินอยู่เสมอได้ตามเวลาส่วนตัวและติดตามไปยังสถานที่ต่างๆ ที่นอกเหนือจากตารางงาน โดยสาวมุกระบุว่ามีคนตามมาจริงๆด้วยเฮ้อต้องพูดอีกกี่ครั้งและคือการที่เห็นแค่สตอรี่เล็กๆ แล้วเอาไป search สถานที่ มันก็เวอร์ไปเปล่าเห็นกันชัดๆว่าเป็นเวลาส่วนตัวพูดแล้วพูดอีก แต่คราวนี้มีถ่ายคลิปไว้ครบทุกคนเห็นหน้าทุกคนหวังว่าครั้งหน้าๆจะไม่มีอีกนะคะ นอกจากนี้มุกยังได้รีทวิตข้อความของฟอร์ดอรันนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องร่วมค่ายที่ได้เขียนข้อความไว้ว่าเฉลย วันนี้เตะกันที่สนามศุภนะ สนามใหญ่ไปเลยไม่ต้องตามหานะครับ หลังข้อความถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาปกป้องพร้อมแสดงความคิดเห็นแนะนำวิธีต่างๆมากมาย